ตัวแม่ของจริง เปิดสัญญาอั้ม พัชราภากับช่อง 7 จ้าง 20 ล้านให้อยู่เฉยๆก็ได้ เปิดตัวแม่ของวงการบันเทิงที่แท้จริงสำหรับอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อที่ล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยถึงสัญญาของอั้ม พัชราภากับทางช่อง 7 ออกมา ช่อง 7 นั้นจะให้ค่าสัญญาอั้ม พัชราภา 20 ล้านบาทต่อปี ติดต่อกันมานานหลายปีแล้ว หน้าที่ของอั้มคือขึ้นปกปฏิทินของช่องทุกปี ไม่ต้องแสดงละครก็ได้ ไม่ต้องมางานช่อง ไม่ว่าจะเป็นรายการสด รายการอัดงานทำบุญ อั้มมีสิทธิ์เลือกพระเอกที่จะแสดงด้วยตัวเองได้ รวมไปถึงค่ายละครที่จะแสดงและผู้จัดละครก็เลือกได้เช่นกัน แล้วแต่จะสะดวกใจเลย แต่ห้ามอั้มออกไปรายการช่องอื่น ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จำนวนเงิน 20 ล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นค่าจ้างอั้มให้อยู่ประดับช่อง 7 แบบสวยๆ นี่คือสาเหตุที่เราจะไม่เห็นอั้มไปช่องไหนเลย เป็นนางเอกอายุ 45 ปี ที่ช่องไม่ถอดสัญญาตามนโยบาย ดาราอายุ 35 ช่องขอไม่ต่อสัญญา บอกได้เลยค่ะว่าปังสุดอะไรสุด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ